เชิญร่วมงานรมิตา Leadership Award ครั้งที่ หก ร่วมฉลองความสำเร็จและลุ้นรางวัลใหญ่กว่า สี่ ล้านบาท ภายในงานท่านจะได้พบปะกับผู้นำระดับอาเซียน ท่านประธานเข่งหัวแซ่อื้อ ท่านประธานบริษัทรมิตา Health and Beauty และผู้นำต่างประเทศ มอริงโกลาว มอริงโกกัมพูเชีย มอริงโกเวียดนาม และมอริงโกเมียนมา และในงานนี้ท่านจะได้พบกับผู้นำระดับอาเซียนโค้ชทั้ง เจ็ด ท่าน ที่จะมานำทางสู่ความสำเร็จให้กับท่าน ในงานอันทรงเกียรตินี้ ท่านจะได้พบกับผู้ประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งทรงเกียรติของบริษัทรมิตา อาทิเช่น ตำแหน่ง อาร์ ดี จี ดี ดับเบิลยู ดี บี ดี และ อาร์ ซี ดี ท่ามกลางเสียงปรบมืออันทรงเกียรติจากผู้ชมกว่า ห้าพัน ชีวิตที่ส่งพลังมาสู่ท่าน สถานที่จัดงานยิ่งใหญ่กว้างขวาง สะดวกสบายทั้งที่จอดรถหาง่าย และเป็นสถานที่จัดประชุมระดับอาเซียน ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับการจัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการสินค้า โชว์ผลิตภัณฑ์ แชร์ประสบการณ์ และพื้นที่การแสดงมากมาย บรรยากาศภายในงาน พื้นที่จัดแสดงโซนเวที สามารถจุผู้เข้าชมได้มากถึง ห้าพัน ที่นั่ง สามารถร่วมส่งแรงใจสู่ความสำเร็จให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นยังไม่พอ ผู้เข้าร่วมงานยังจะได้เพลิดเพลินไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินฟ้าเมืองไทย ใบเตยอาสยาม ที่จะมามอบความสุขแบบคับอกให้กับทุกท่าน นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังจะได้รับความสุขจากมนุษย์ร้อยเสียงไมเคิลตัง ที่จะมาทำให้ไมเคิลฟื้นคืนชีพในงานนี้ แค่นั้นยังไม่พอ ผู้ที่เข้าร่วมงานยังสามารถร่วมรุ้นสนุกกับรางวัลใหญ่กว่า สี่ ล้านบาท อาทิเช่น Toyota Camry จำนวน หนึ่ง รางวัล มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Fortuner หนึ่ง รางวัล มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท Toyota All New Vios มูลค่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Yamaha Fino จำนวน สิบ รางวัล มูลค่า สี่แสนหกหมื่น บาท พร้อมให้กับทุกท่านรับลุ้นรางวัลในวันนั้น และยังมีรางวัลอีกมากมายกว่า สามร้อย รางวัล มูลค่ารวมแล้ว สี่ ล้านบาท พิเศษสุดสำหรับ สมาชิกท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของ ง่ายๆ เพียงแค่ท่านเป็นเจ้าของบัตรลุ้นรางวัล มูลค่าเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท บัตรร่วมลุ้นรางวัล บริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้มอบโอกาสพิเศษให้สำหรับท่าน ที่ตัดสินใจซื้อบัตรร่วมรางวัล ภายในเดือนกันยายน ลดพิเศษสุด ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท บัตรมีจำนวนจำกัด ท่านสามารถสั่งซื้อหรือสั่งจองได้ที่ทุกสาขาทั่วประเทศ และสามารถสั่งจองได้ที่มอริงโกลาว มอริงโกกัมพูเดีย มอริงโกเวียดนาม และมอริงโกเมียนมา ช้าก่อน บัตรมีมูลค่าถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านสามารถร่วมสนุกง่ายๆ โดยการเป็นเจ้าของบัตร มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท ภายในเดือนกันยายน บัตรมีจำนวนจำกัด อย่าทิ้งโอกาสร่วมสนุกไปกับเรา อย่าลืมพบกันที่ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด